มันเป็นเรื่องจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าโลกของเรานั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เราไม่เคยทราบมาก่อน เพราะแม้แต่ในชีวิตประจำวันหรือในสิ่งที่เราใช้อยู่ทุกวัน มันก็อาจจะมีเรื่องที่เราไม่เคยทราบมาก่อนสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับ 10 ความจริงสุดแปลกในชีวิตประจำวันของเราที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ล็อกของประตูห้องน้ำสามารถเปิดได้ด้วยกุญแจอะไรก็ได้ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าห้องน้ำเป็นห้องที่เกิดอุบัติเหตุได้บ่อยมาก ดังนั้นประตูห้องน้ำจึงออกแบบมาให้ปลดล็อกจากด้านนอกได้อย่างง่ายดายและทำได้แม้แต่การใช้เหรียญเพื่อเปิดหรือว่าใช้กุญแจอื่นๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน น้ำมันเบนซิน 1 แกลลอนมีพลังงานอยู่ประมาณ 31,000 แคลอรี่ เป็นเรื่องที่เราทราบกันว่าการดื่มน้ำมันรถนั้นเป็นอันตรายอย่างมากต่อสุขภาพร่างกายของเรา และไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะนำไปดื่มโดยเด็ดขาด แต่อย่างไรก็ตามในอดีตนั้นมีนักวิทยาศาสตร์เคยคำนวณเอาไว้ว่าพลังงานของน้ำมันเบนซินออกมาเป็นตัวเลขเอาไว้โดยได้ประมาณ 31,000 แคลอรี่ โดยตัวเลขนี้ได้มาจากการที่นักวิทยาศาสตร์คำนวณประสิทธิภาพของน้ำมันที่ใช้ในการขับรถยนต์ บวกเข้ากับพลังงานที่คนใช้ในการปั่นจักรยานในระยะทางและความเร็วเท่ากันนั่นเอง ไม่ได้นำมาลองกินแต่อย่างใดนะครับ เทคโนโลยีในมือถือของเราหากย้อนเวลากลับไปเมื่อ 50 ปีก่อน จะสามารถช่วยให้นักบินอวกาศสามารถขึ้นไปบนดวงจันทร์ได้เลย นั่นก็เพราะว่าในมุมมองและความสามารถการประมวลผลของสมาร์ทโฟนโดยทั่วไปของเรานั้น สามารถทำงานได้ดีกว่าระบบการนำทางของยานอพอลโลที่นาซาใช้ในปี 1969 ซะอีก ซึ่งมีขนาดใหญ่เท่ากับรถ หรือว่าใหญ่กว่าโทรศัพท์ประมาณ 1 ล้านเท่าเลยทีเดียว รูบนปอกปากกาออกแบบมาเพื่อป้องกันไม่ให้มันไปติดขัดในระบบทางเดินหายใจ ในกรณีที่มีคนกลืนมันลงไปนั่นเอง โดยบริษัท BIG ผู้ผลิตปากการายใหญ่ คิดค้นรูบนปากกาขึ้นในปี 1991 หลังจากมีผู้ใช้จำนวนหนึ่งเผลอกลืนปอกปากกาเข้าไป น้ำที่เราดื่มกันอาจมีอายุมากกว่าล้านปี ที่เป็นเช่นนี้ก็เนื่องมาจากวัฏจักรของการระเหยการควบแน่น และการตกตะกอนของน้ำบนโลกนั้นเป็นระบบปิด ดังนั้นน้ำหลายๆส่วนของโลกจึงเป็นของที่มีอยู่เป็นเวลานานมาก และว่ากันว่าน้ำทั้งหมดในโลกก็แค่รีไซเคิลตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าเท่านั้นเอง รองเท้าส้นสูงเดิมทีแล้วสวมโดยผู้ชาย อ้างอิงจากบันทึกในอดีตของชาวยุโรป โดยรับวัฒนธรรมรองเท้าส้นสูงในช่วงศตวรรษที่ 10 โดยมันถูกใช้งานในฐานะรองเท้าขี่ม้า ก่อนที่ในศตวรรษที่ 17 มันจะเริ่มกลายเป็นแฟชั่น เนื่องจากมีแต่ชนชั้นสูงเท่านั้นที่จะมีม้าขี่ และในเวลานั้นเราก็จะมีโอกาสเป็นผู้ชายใส่ส้นสูงมากกว่าผู้หญิงนะครับ เราจะต้องเลียลูกอมแบบแท่งกลม 364 ครั้ง มันถึงจะหมด งานวิจัยชิ้นนี้จัดทำขึ้นมาโดยมหาวิทยาลัยเพอร์ดู และทดลองโดยใช้เครื่องจักรแบบพิเศษ อย่างไรก็ตาม มหาวิทยาลัยมิชิแกนได้ทำการทดลองในรูปแบบที่คล้ายคลึงกัน และบอกว่าต้องใช้การเลีย 411 ครั้ง ส่วนนักเรียนจากนักเรียนมัธยมต้น บอกว่าพวกเขาใช้การเลียแค่ 144 ครั้งเท่านั้น สมองของคนเราเกินครึ่งเป็นไขมัน อ้างอิงจากงานวิจัยปี 2009 เฉลี่ยแล้ว 60% ของสมองมนุษย์จะประกอบขึ้นจากไขมันและกรดไขมัน ซึ่งกรดไขมันเหล่านี้ก็นับว่าเป็นหนึ่งในโมเลกุลที่สำคัญที่สุดที่กำหนดความสมบูรณ์ของสมองและความสามารถในการทำงานของมันอีกด้วย สมองของเราใช้พลังงานถึง 20-25% ของแคลอรี่ทั้งหมดที่ร่างกายใช้ นั่นหมายความว่าโดยเฉลี่ยสมองของคนเราจะเผาผลาญพลังงานมากถึง 350 ถึง 450 แคลอรี่ต่อวันเลยทีเดียวนะครับ บนใบหน้าของคนจำนวนมากมีสิ่งชีวิต 8 ขาขนาดเล็กอาศัยอยู่ สิ่งมีชีวิตที่ว่านี้มีชื่อว่าเดโมเด็กซ์ หรือที่เรียกกันว่าเห็บมนุษย์ และก็มีไรบนใบหน้า โดยมันมีขนาดราวๆ 0.3 มิลลิเมตร และมีอาหารหลักเป็นไขมันบนร่างกายของมนุษย์ ตามปกติแล้วเดโมเด็กซ์จะไม่มีผลกระทบต่อมนุษย์มากนัก แต่เราก็มีงานวิจัยที่บอกว่าเดโมเด็กซ์มีผลกระทบต่อใบหน้า อย่างเช่น มีอาการผิวแดง ผมร่วง หรือว่าสิวเรื้อรังอยู่บ้างเช่นกัน